อืมรวยๆนะจ๊ะ อืมรวยๆถวายของแล้วรับของพระแจกนะโยมนะ พระที่แจกเป็นพระคำข้าวจะมีลาภมาก อาราธนาไว้จะมีลาภมากนะจ๊ะพระสีขาวๆนะ ทำยาก ต้องเสกข้าวถึงสามเดือน แล้วก็มาเข้าพิธีพุทธาภิเษกอย่างใหญ่ครั้งหนึ่ง พระประเภทนี้ทำได้ยากมาก นั่นญาติโยมที่ได้พระขาวๆไว้เก็บไว้แต่โยมหน้าต่อไปราคาจะแพง ถ้ามีไว้หลายๆหมื่นองค์ต่อไปเป็นมหาเศรษฐี จะขายเป็นแสนบาท เลยๆนะจ๊ะ เอาเลยๆนะจ๊ะ อ้าวเลยๆนะจ๊ะ พระคำข้าวทำแบบเดียวกับพระสมเด็จพุทธาจารย์โตนะโยมนะเลยๆจ้ะ นานๆไปจะมีราคาสูง เลยจ้ะ ฟังจ้ะโยมเลยจ้ะ อย่าลืมนะญาติโยมนะ พระสีขาวๆเป็นพระคำข้าว ทำได้ยากมากทำแบบเดียวกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โต ต่อไปจะมีราคาเป็นแสนนะเก็บไว้มากๆนะ แก้จนได้รวยๆจ้ะ ถ้าตามปกติก็เป็นพระที่มีลาภมาก ถ้าอาราธนาขอลาภทุกๆวันลาภจะเกิดมากเลยจ้ะ อ้าวรวยๆนะลูกนะ ยังคนขายก๋วยเตี๋ยวที่จังหวัดอุทัยธานี เขาเคยขายได้วันละเจ็ดร้อยบาท ขออาราธนาพระที่ทุกวันขายได้วันละสองพันห้าร้อยบาท บอกเกือบตายปวดตัว <laughs> คนเดียวนะ คนเดียวแกก๋วยเตี๋ยวมันถวายเลยนะ เอาเลยเลยนะจ้า อ้าวเลยเลยนะจ้า พระคำข้าวทำแบบเดียวกับพระสมเด็จพุทธาจารย์โตนะโยมนะเลยเลยจ้า นานๆไปจะมีราคาสูง เลยจ้า